สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ เดี๋ยวเราพามาชม L4018 SP กับรุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้ SP นะ สองคัน โอ้ผมไถเสร็จแล้ว เฮ้ย โอ้คันนี้ยังใหม่อยู่เลย โอ้เสียงท่อนี่สุดจัดจังเลย ของเรานี่เงียบกิ๊บเลย ดินแถวนี้นี่ไถยากมากนะครับเป็นดินเหนียวๆนะ มันไม่ใช่ดินทรายครับ แต่เจอฝนนี่โอ้รถจมง่ายมากเลยครับข้างล่างจะเป็นดินเหลืองนะฮะ โอ้ท่อลั่นยังเลย ผมไถเสร็จไปแล้วนะครับประมาณ12ไร่12ไร่แล้วก็เที่ยงกว่าๆครับเสร็จ เนี่ย ถอดท่อพักออกบอกไม่แต่เสียงท่อแรงแต่ สงสัยนะ น่าจะเอาท่อพักออกนะครับ เสียงยังโหดอะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ